OTOPขายดีSME ขาย
ขายรวย
รวยครับ วันนี้มาช่วยกันนะครับ รายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทนะครับ ถ้าคุณรู้จักรายการนี้ไม่ว่าจากช่องทางสยามธุรกิจแชนแนลหรือว่าช่องทางทาง Facebook หรือ YouTube ก็ตามแต่ส่งแชร์ให้เพื่อนคุณที่ทำธุรกิจให้เขามาออกรายการนี้ เราต้องการให้รายการนี้เป็นสื่อกลางที่เปิดโอกาสให้กับคุณนะครับ เชิญครับคุณกิ๊กซี่
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ
ครับ
อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ให้คำนึงถึงสิ่งที่กำลังทำค่ะ
ขอบคุณข้อคิดจาก iTop Plus นะครับ วันนี้หลายคนเนี่ยนะครับทำธุรกิจเนี่ยวางแผนระยะยาวมาก
ค่ะ
นะครับ ผมจะบอกว่าการวางแผนระยะยาวก็สำคัญ แต่แผนระยะสั้นสำคัญกว่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญท่านแนะนำตัวครับ
ครับผมสมชายเฮงทรัพย์กูลนะครับ
ครับ
กรรมการหุ้นส่วนผู้จัดการสมสกุลทรานสปอร์ต
ครับ
จังหวัดสระบุรีครับ
ไปดูที่ Facebook ไปดูที่เว็บไซต์นะฮะเขาตั้งคำถามว่าวันนี้ดูแลสุขภาพรถคุณหรือยัง ดีท็อกเครื่องยนต์ คือการบำรุงรักษาเครื่องยนต์โดยการทำดีท็อกเคยได้ยินคำว่าดีท็อกเนี่ยมันใช้กับมนุษย์
ร่างกาย
ร่างกาย วันนี้เครื่องยนต์ก็ทำดีท็อกได้นะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
เพิ่งเกิดได้ประมาณหกเดือนนี้ครับ
เพิ่งเกิดแค่หกเดือนเนี่ยนะครับ แล้วแนวโน้มทิศทางความสำเร็จ
คิดว่าถ้าใครได้ทำแล้วเนี่ยจะต้องมองเห็นธุรกิจนี้สำเร็จเลยครับเพราะว่าทำแล้วเนี่ยจะเห็นผลเดี๋ยวนั้นเลยครับ
อืมนะน่าสนใจมากนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจที่เกิดใหม่นะครับ ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อน ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิทหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลก ภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับ ติดต่อโฆษณาติดต่อเข้ารายการได้ตามเบอร์โทรนี้ครับ มาทำความรู้จักกันนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์อธิบายนิดนึงฮะว่า Detox Man คือธุรกิจประเภทอะไร
ครับก่อนอื่นผมต้องเอ่อแนะนำตัวก่อน
ครับเชิญฮะ
เกี่ยวกับธุรกิจนี้นะครับ
ครับ
คือเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยผมปัจจุบันนี้ผมทำเอ่อด้านขนส่งสินค้านะครับแล้วก็ติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี ในรถในรถนั่งส่วนบุคคลแล้วก็รถบรรทุกนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องขนส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
พอนี้เมื่อเมื่อสักประมาณแปดเดือนที่แล้วเราเราได้ไปรู้จักธุรกิจ เครื่อง ดีท็อก นี่นะครับคือเครื่องดีท็อกเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ผลิตก๊าซออกซิเจนกับไฮโดรเจนนะครับออกมานะครับแล้วเราก็เอาเข้ามาใส่ในที่ท่อ ไอ ดี ของของรถทุกชนิดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เครื่อง สามพัน ซีซี ลงมานะครับก็พอดีท็อกรับเข้าไปในท่อ ไอ ดี ท่อ ไอ ดี ก็จะทำการ ดูดก๊าซเข้าไปนะครับแล้วไปทำความสะอาดในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะครับสะอาดกำลังม้ากำลังม้าหรือแรงบิดเนี่ยกลับมากลับมาคืนเหมือนรถใหม่ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยลดลงอย่างแน่นอนถ้าเราไปเปิดฝาสูบนะครับไปทำความสะอาดห้องเผาไหม้เนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งเป็นหมื่นบาทครับ
รถเบนซิน รถดีเซล รถติดแก๊ส สามารถดีท็อกได้หมด
สามารถดีท็อกได้ครับเพราะว่า
นี่คือ นี่คือหน้าตาที่อธิบายการทำงานอธิบายการทำงานของคำว่าดีท็อกอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ ครับเอ่อ เครื่องเครื่องดีท็อกของเรานะครับนะครับ บอกไว้เลยว่าได้รับรางวัลสามปีซ้อนๆนะครับจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ การทำงานของเครื่องเครื่องดีท็อกเรานะครับ จะผลิตออกซิเจนกับไฮโดรเจนเข้ามาในท่อไอดีและจะทำความสะอาด
ครับ
แล้วพอเมื่อทำความสะอาดในท่อในห้องเผาไหม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดนทิ้งมาที่ในท่อไอเสียทิ้งไปนะครับเพื่อเพื่อให้ มลภาวะมันสะอาดนะครับจากจากสิ่งสกปรกที่ที่อยู่ในน้ำมันนะครับและ
อืม
ในห้องเผาไหม้ครับ
อืม นะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอน กลุ่มเป้าหมายรถยนต์ประเภทไหนที่ควรเข้ามาทำดีท็อกบ้าง
ครับ จริงๆแล้วนะครับรถตั้งแต่อายุตั้งแต่ปีหนึ่งขึ้นไปเลยนะครับเราอยากทุกท่านอยากให้รถของทุกท่านเนี่ยใหม่อยู่เสมอกำลังม้าดีตลอดตลอดเหมือนเหมือนกับรถใหม่นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกับรถใหม่ เราต้องควรมาดีท็อก
อืม
นะครับ
มีศูนย์เปิดให้บริการที่ไหนบ้าง
ตอนนี้เรามีศูนย์บริการอยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็มีใน นครราชสีมาสระบุรีนะครับแล้วก็ลพบุรีนะครับขอนแก่นก็จะเป็นที่ต่อไปครับ
อืม นะครับ อ่ะ เวลาไปให้บริการเนี่ยครับ เวลาใช้บริการเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม เท่าไหร่ยังไงครับ
คือการให้บริการนะครับเสียค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเกิดไปทำนอกสถานที่นะครับเราจะมีรถโมบายนะครับไปทำนอกสถานที่ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ
อืม ขั้นตอนยังไงบ้าง ใช้เวลาแค่ไหน อธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ขั้นตอนการดีท็อกนะครับใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีเดินเดินเครื่องรอบเบานะครับ สี่สิบห้า นาทีก็สามารถเสร็จขั้นตอนในการดีท็อกนะครับ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามีภาพให้ชมด้วยนะครับ เชิญท่านอธิบายนะฮะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะ การดีท็อกเครื่องยนต์นะครับ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีจากประเทศอะไรครับ
จากจริงๆแล้วนะเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกานะครับแต่ผู้นำเข้าเป็นไต้หวันนะครับที่ที่นำเข้ามาให้ทางห้างสมสกุลทรานสปอร์ตเนี่ยเป็นคนทำการตลาดนะครับ
เป็นผู้ดูแล เจ้าเดียว
เป็น ใช่เป็นผู้ดูแลเจ้าเดียวนะครับ
บริษัทเดียวในประเทศไทย
ครับท่านอยากทำธุรกิจกับเรานะครับ
อืม
ก็ ไปที่ Facebook นะครับเราทำธุรกิจนี้รับรองนะครับทำครั้งเดียวเห็นผลทันตาไม่ไม่ดีคืนเงินให้ทันทีครับ
ครับ อ่านี่เขากำลังทำอะไรครับเนี่ย
เขากำลังเปิดฝาสูบนะครับตอนเราเรายังไม่ได้ไม่ได้ดีท็อกนะครับเราจะเปิดฝาสูบดูก่อนว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสกปรกขนาดไหน
ครับ ครับ อืม
พอแล้วเราก็เอาเอามาเปิดฝาสูบดูนะครับมันสกปรกอย่างนี้นะครับพอสกปรกแล้ว
ครับ
แล้วเราก็จะทำการปิดฝาสูบกลับเข้าไปใหม่แล้วเรากลับไปดีท็อกพอดีท็อกกลับมาแล้วเราจะมาเปิดฝาสูบดูว่ามันสะอาดขนาดไหน เราลองดูแล้วว่ามันสะอาดอย่างจริงๆเลยนะครับสะอาดจริงๆเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าธรรมดาเนี่ยช่างเปิดฝาสูบมาต้องเอามีดขูดเอาอะไรล้างทำความสะอาดครับต้องลองดูครับต้องลองดู
อืม อืม <laughs> ต้องลองดู ต้องลองดูนะครับอ่ะเชิญคุณกิ๊กซี่ครับ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present Detox Man. If you are looking for a product that can detox your engine, make it becomes faster and energy saver, I suggest you to contact Detox Man by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่บอก
ถ้าทำที่ศูนย์บริการ หนึ่งพัน บาทครับถ้าทำนอกสถานที่เรามีโมบายไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ
ในกรุงเทพต่างจังหวัด
ในกรุงเทพต่างจังหวัดเหมือนกันราคาเดียวกันครับ
ติดต่อเข้าไปแล้วกันนะครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับหลายคนนะครับลงทุนซื้อรถมาเนี่ยนะครับแหมมูลค่าหลายแสนหลายล้านถ้าปล่อยให้เขาเก่าโดยที่ไม่ดูแลรักษาเนี่ยก็เสียดายถ้าตอนซ่อม
ครับผม ใช่ครับ
มาถึงเพราะฉะนั้นมีหนทางมีวิธีการแบบนี้ไปใช้บริการกันไปทำความรู้จักกันขอบคุณครับ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
แบบนี้เลยนะครับ Detox Man นะครับ Detox รถยนต์เพื่อที่จะ ฟื้นฟื้นคืนชีพให้กับรถยนต์เก่าๆกลายเป็นเครื่องยนต์ใหม่รถยนต์ใหม่ให้กับท่านขอบพระคุณมาก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
OTOP ขายดี SME ขาย
ขายรวยครับ
รวยครับ